รวมหมดนะฮะ
ทั้งหมดเลยครับ
ครับ
ทีนี้ก็ เกี่ยวเรื่องความกล้าการมั่นให้มั่นคงในอุดมคติ แล้วก็อุดมการณ์หรืออุดมคติของของเราเนี่ยก็พอสมควรก็ว่า จับทำอะไรเข้าแล้วก็อย่าเลิกง่าย
ครับ
เมื่อเห็นว่าทางนี้แหละเป็นทางของเราถูกใจเราถูกอัธยาศัยของเรา แม้จะล้มเหลวบ้างในเบื้องต้นก็จะต้องพยายามต่อไป
ครับ
ต้องพยายามต่อไปความสำเร็จก็คงคอยอยู่ข้างหน้า พ่อค้าวานิชใหญ่ๆโตๆเนี่ยครับลองถามดูหรือลองศึกษาประวัติของเขาดูนะ เขาจะต้องเคยล้มเหลวมาไม่น้อยครับ จนกว่าจะมาจับ อะไรเข้าถูกทางของตัว แล้วก็ ประสบความสำเร็จด้วยดีนะครับ
ก็เข้ากับ ที่พระมหาชนกตรัสไว้นะฮะ วายเมเทวะปุริโสยาวะอัฏฐสะอัฏฐสยาวนิปทานะฮะอาจารย์
ครับใช่ครับใช่ครับ ทีนี้ก็ มีความกล้าอีกชนิดหนึ่งที่ดีมากนะครับ คือความกล้าเผชิญหน้ากับความทุกข์
ครับ
กล้าเผชิญหน้ากับความทุกข์
กล้าเผชิญหน้ากับความทุกข์ ครับ
กล้าเผชิญหน้าอุปสรรค เห็นอุปสรรคเป็น หน้าหน้าลอง ก็เห็นเห็นความทุกข์เป็น เทพธิดาที่ปลอมแปลงมาในรูปของมารร้าย แล้วก็กล้าเผชิญหน้ากับความทุกข์ท้าท้าทายดีมันท้าทายดี
ครับ ครับผม
ความทุกข์แบบนี้มันท้าทายดียังไม่เคยเจอ เจอก็ดีเหมือนกัน เนี่ยนะครับ
ทีนี้มันเนี่ยก็ ความทุกข์เนี่ย เขาบอกว่าเปรียบเหมือนกับสุนัขเนี่ยท่านอาจารย์
ครับ
สุนัขเนี่ยถ้าหากว่ามัน ไล่เราเนี่ยถ้าเราวิ่งหนีมันก็จะไล่กัดเราทัน แต่ถ้าหากว่ามันโหกเข้ามาเรา หันหน้าสู้มันมันจะหยุดนะ มันก็ตกใจไปกันหมามันก็ตกใจ แล้วมันตกใจแล้วก็ไล่กวดมาทีนี้มันก็จะวิ่งหนีเรา
อ่า จะวิ่งหนี
ฮะ
ครับ
ความทุกข์ความยากลำบากนี่ถ้าหากว่า มันไปเจอปุ๊บเราวิ่งหนีเลยเนี่ยมันก็จะวิ่งตามเราทัน
วิ่งวิ่งตามทันทีเลย
ธรรมธรรมชาติสัตว์ร้ายทุกชนิดในจันทร์ขาวเขาบอกว่าถ้าหากว่าวิ่งหนีแล้ว
ครับ อ่า สู้มันไม่ได้ละ
สู้มันไม่ได้แต่ว่าถ้าเผชิญหน้า แล้วก็ในขณะเดียวกันตั้งกล้าสู้แผ่เมตตาท่านอาจารย์ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
ก็มันก็จะหยุดหยุดชะงักได้
ครับบางคนเนี่ยก็
ครับ
เวลาเรียนหนังสือก็โอ้มันลำบากจังเลยก็ไม่อยากก็หนีเรียน
ครับ
หนีเรียนแต่นักเข้านักเข้าพอโตขึ้นมาก็ต้องไปโน่นไปขุดดินไป ทำงานแบกหามเป็นกรรมกรเป็นอะไรต่ออะไรไปโน่นไป ส่วนคนที่สู้ ตั้งใจเรียนยากลำบากแค่ไหนก็สู้อย่างนี้ก็ประสบความสำเร็จนะอาจารย์
อ่าใช่ครับทีนี้ก็เทพธิดาก็เผยตัวจริงออกมา
ครับ
ให้เห็นนะครับ
<laughs> ครับ
แต่ว่าทีแรกก็มาในรูปของปีศาจหรือมารร้าย
ครับแต่ต้องมานั่งเรียนกันหามรุ่มหามค่ำอย่างเงี้ยนะ
ครับ ตอนหลังก็เผยตัวจริงออกมาให้เห็น
ครับ
เอ่ออีกเรื่องหนึ่งที่น่าสงสารเด็กของเรานะครับ คือเอ่อไม่กล้าที่จะออกนอกนอกแถวของเพื่อน
ครับ
เวลานี้เด็กวัยรุ่นของเรานะครับ เด็กวัยรุ่นของเราก็จะ เอ่อ ทำอะไรตามกัน มีแฟชั่นอะไรที่ตามกัน
ฮะ
ไปทั้งหมดเลย
สายเดียวคออก
ไม่ว่าจะทำอะไรกันก็เพื่อนเขาทำกันก็ทำกันไปไม่กล้าที่จะเดินออกนอกแถว
ครับ
ก็เคยพูดกับเด็กที่อยู่ใกล้ชิดอะไรเนี่ยนะครับบอกว่าทำไมเราจึงไม่เป็นผู้นำในทางดีเสียบ้าง ทำไมจะต้องไปตามเขาในทางที่รู้สึกว่ามันไม่ดีแต่ว่าตัวเองก็ไม่กล้า